พยากรณ์อากาศล่วงหน้า 7 วัน ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 มีนาคม 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีหมอกบางในตอนเช้า กับอากาศร้อนในตอนกลางวัน แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนในช่วงวันที่ 12-13 มีนาคม 66 บริเวณกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ จากประเทศจีน จะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงเกิดขึ้น สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อย แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตร ข้อควรระวัง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดช่วง ส่วนในช่วงวันที่ 12-13 มีนาคม 66 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงกันนะครับ ภาคเหนือในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 มีนาคม 66 อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฟ้าหลัวกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ส่วนในช่วงวันที่ 12-13 มีนาคม 66 มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ร้อนอยู่นะครับ อากาศร้อนนะครับ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงวันที่ 8-11 มีนาคม 66 อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฟ้าหลัวกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 12-13 มีนาคม 66 มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 16-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ภาคกลาง ในช่วงวันที่ 8-11 มีนาคม 66 มีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฟ้าหลัวกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 12-13 มีนาคม 66 มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-38 องศาเซลเซียส อากาศร้อนนะครับในตอนกลางวันนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ 8-11 มีนาคม 66 มีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฟ้าหลัวกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ส่วนในช่วงวันที่ 12-13 มีนาคม 66 มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ก็ร้อนอยู่นะครับ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ตลอดช่วง ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ตลอดช่วง ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑล ในช่วงวันที่ 8-11 มีนาคม 66 มีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฟ้าหลัวกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 12-13 มีนาคม 66 มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส อากาศร้อนนะครับ ในตอนกลางวันนะครับ ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ภายนอกอาคารนะครับ และช่วงนี้มีฝุ่นก็ให้สวมหน้ากากอนามัย หรือป้องกันฝุ่นละอองนะครับ ค่าฝุ่นละออง ช่วงนี้ก็โดยรวมก็คือวันที่ 8 ถึง 11 ก็มีหมอกบางในตอนเช้านะครับ แต่อากาศก็จะร้อนในตอนกลางวัน แล้วก็ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 มีนาคม 66 ก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ของแต่ละภาคนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในช่วงนี้ก็ขอรณรงค์นะครับ ช่วยกันนะครับ หยุดเผาป่า เผาไร่อ้อย เผาขยะ หยุดเผากันก่อนนะครับ เพื่อประเทศของเรา เพื่อตัวเราเอง และเพื่อครอบครัวของเรานะครับ ขอบคุณครับ